สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเรานะครับฟองฟอดคลินิกอ่าหรือว่าถามมาตอบไปนะครับ พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่ สี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ ผมนายศิริพงศ์อินทรศิรินะครับ หรือว่ามอสโมโตนเอง
ผมก็อิทธิวัฒน์นะครับ หรือว่าบอมนะครับ
ครับ
วันนี้นะครับเราทำหน้าที่นะครับเป็นผู้ให้คำตอบสำหรับเพื่อนๆที่ถามเข้ามานะครับนะครับ
อืมนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูรายการของเราเป็นครั้งแรกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ และกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปต่อไปของพวกเรานะครับ
คำถามวันนี้นะครับสนับสนุนโดยนะครับแปดบาท ดอท คอม นะครับ ศูนย์รวมผลิตภัณฑ์ด้านงานออกแบบวิศวกรรมครบวงจรนะครับ ก็โปรแกรมเขียนแบบต่างๆทั้งฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์นะครับด้วยสโลแกนมีครบนะครับส่งไวราคาดีมี service นะครับสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับดูข้อมูลที่กำลังขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยครับ
ครับผมวันนี้ครับก็มาในส่วนของ solidplant นะครับ ก็มีผู้ชมเนี่ยที่ใช้ใช้ในส่วนของ solidplant เนี่ยถามกันเข้ามาว่าอยากเปลี่ยนชนิดวาล์วแทนวาล์วแบบเดิมนะครับ หรือว่าอยากเปลี่ยน component เนี่ยจากแบบนึงเป็นแบบนึงต้องทำยังไง
ครับ
เดี๋ยววันนี้เรามีคำตอบกันนะครับ
อ่าได้ครับก่อนอื่นก็คือดูที่หน้าจอผมเลยนะครับ
อ่า
การเปลี่ยนชนิดวาล์วนะครับ โดยปกตินะครับ solidplant นะครับมันสามารถเปลี่ยนชนิดวาล์วได้เลยนะครับ
อืม
อ่าก็คือนะครับ ตอนนี้นะครับคือเราเขียนลายท่อนะครับเดิมไว้อยู่แล้วนะครับ
ครับ อืม
ครับนะครับ ก็คือก่อนอื่นนะครับที่จะเปิดมานะครับให้เรา Active Project ขึ้นมาก่อนนะครับก็คือมันจะอยู่ในโหมดของ
อืม
Sketch อย่างนี้นะครับ
ครับผม
อ่ะจากนั้นนะครับมันก็จะโชว์พวก Dimension นะครับ นะครับวาล์วในตัวนี้นะครับมันจะมีอยู่สองตัวนะครับ
ครับ
ก็จะมีอ่าเช็ควาล์วกับเกจวาล์วนะครับ
อ่ามีสองอันเนาะ
อ่ามีสองอันนะครับวิธีการเปลี่ยนชนิดก็ไม่ยากนะครับ
ครับ
ก็คือก่อนอื่นคือเลือกผิว body ของตัวเกจวาล์วนะครับเสร็จแล้วไปที่
อืม
ribbon ของ Routing นะครับ ไปที่คำสั่งของ Component Property นะครับ
อืม
อ่านะครับ ในหน้าต่างนี้นะครับมันจะโชว์พวกอ่าไปสเปคแคตตาล็อกต่างๆนะครับเป็นสเปคเท่าไหร่นะครับแล้วก็อยากจะเปลี่ยนวาล์วนะครับก็คือคำสั่งด้านซ้ายเลยนะครับ
อืม
ก็คือ replace component นะครับ
อ๋อก็ใช้คำสั่ง replace เลยเหมือน SolidWorks นะครับ
ใช่ ถูกต้องคลิกเข้าไปนะครับมันก็จะเป็นชนิดวาล์วนะครับให้เราเลือกนะครับเราอยากเปลี่ยนนะครับเราก็เลือกเมื่อกี้เป็นเกจเนาะเราอยากเปลี่ยนเป็นโกก็คือเลือกได้เลยนะครับ
ครับ อ๋อกด create แค่นี้เลย
ใช่นะครับ
ง่ายๆแค่นี้เองครับ
อ่าแค่นี้นะครับเราก็จะได้เป็นอ่าโกวาล์วนะครับก็คือใช้งานต่อได้เลยนะครับ
อืม ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา จะได้ทำคลิปใหม่ๆดีๆเพื่อจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ
พบกันใหม่นะครับ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับสำหรับวันนี้นะพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ